แดนป่าดงพญาไฟ นอกจากจะเต็มไปด้วยเหล่าสัตว์น้อยใหญ่มากมายหลายชนิดแล้วยังอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสมุนไพรซึ่งเป็นยาอันมีคุณค่าในการรักษาโรคอยู่ด้วย หมอยาพื้นบ้านมักจะพากันเข้าป่าหาสมุนไพร ขุดเอารากยาถากเอาเปลือกเก็บผลเก็บดอกเก็บใบส่วนที่เป็นเครื่องยามาทำเป็นตัวยารักษาโรคตามตำราที่ถ่ายทอดร่ำเรียนกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ตัวยาบางอย่างบางชนิดหายากมีราคาแพงหมอยาต้องแสวงหาด้วยความยากลำบาก บางครั้งต้องเข้าไปในป่าลึกจึงจะพบกับสมุนไพรอันเป็นเครื่องยาที่ตัวเองต้องการ ที่บ้านป่าดงพญาไฟมีหมอยาที่มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับนับถือของชาวบ้านมากอยู่คนหนึ่งอายุ50 ปีเศษแล้วชื่อลุงหมอผัน ต้นตระกูลของลุงหมอผันเป็นหมอยากันมาหลายชั่วอายุคนแกจึงมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการทำยาสมุนไพรไม่มีใครเทียบ เรือนของหมอผันหลังใหญ่มีหม้อต้มยามีครกบดยามีตู้มีลิ้นชักเป็นช่องๆเก็บตัวยาชนิดนั้นชนิดนี้เขียนชื่อกำกับไว้เวลาจะใช้ก็ไปหยิบไปจับเอามาต้มเอามาเคี่ยวเอามาตำเอามาบดปรุงเป็นยาได้ทันทีเพราะมีความเชี่ยวชาญ ตัวยาแทบทุกอย่างพ่อลุงหมอผันจะเป็นคนหามาเองเพราะแกจะรู้ว่าตัวยาแต่ละชนิดนั้นมีความเหมาะสมมีสรรพคุณไม่เสมอกัน สมุนไพรบางชนิดหากเก็บตอนแก่เกินไปสรรพคุณก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งหรือว่าหากเก็บตอนอ่อนเกินไปสรรพคุณก็จะแตกต่างกันไป หรือตัวยาบางชนิดหากเก็บในฤดูฝนสรรพคุณก็จะด้อยลงต้องเก็บในฤดูแล้งจึงจะดี ยาสมุนไพรบางอย่างควรจะเก็บข้างขึ้นแต่บางอย่างควรจะเก็บข้างแรมเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นเคล็ดเป็นความเชื่อที่ร่ำเรียนสืบต่อกันมา ตัวยาบางชนิดก่อนจะตัดก่อนจะขุดก่อนจะถอนต้องจุดธูปบอกกล่าวขออนุญาตหากไม่ทำเช่นนั้นตัวยาก็จะเสื่อมคุณภาพไม่อาจกำจัดโรคได้จึงนับเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากทีเดียวดังนั้นลุงหมอผันจึงต้องเข้าป่าหาเก็บยาด้วยตัวเองเสมอเสมอตั้งแต่หนุ่มจนแก่ ลุงหมอผันมีหลานชายสุดที่รักอยู่คนหนึ่งชื่อเจ้าชะเอมอายุ17 ปีแล้วลุงหมอผันรักมากตั้งใจจะปลูกฝังถ่ายทอดวิชาหมอยาอันทรงคุณค่านี้ให้ชะเอมได้รับสืบต่อไว้ ดังนั้นเวลาเข้าป่าหาเครื่องยาคราวใดชะเอมหลานชายหัวแก้วหัวแหวนก็มักจะถูกชักชวนให้ติดตามตาหมอผันไปด้วยเสมอๆจนเป็นที่รู้กัน ซึ่งเจ้าชะเอมก็เป็นเด็กดีหัวไวปัญญาไว สมุนไพรอย่างไหนชนิดไหนมีสรรพคุณอย่างไรก็จดจำได้จึงเป็นที่รักที่พอใจของพ่อลุงหมอผันเป็นอย่างมาก อยู่มาวันหนึ่งลุงหมอผันได้บอกแก่เจ้าชะเอมหลานชายที่รักว่า ชะเอมเอ้ยพรุ่งนี้เข้าป่ากันนะลูกยาตัวสำคัญหมดแล้วหายากด้วยคงจะต้องเข้าป่าลึกกันแล้ว ยาอะไรครับตาต้องเข้าป่าลึกขนาดนั้นเจ้าชะเอมถามด้วยความสงสัยและอยากรู้ เห็ดแสง ปลายฝนต้นหนาวสรรพคุณของมันแก้โรคร้ายได้หลายชนิดแก้ลมบ้าหมูแก้ลมหัวใจวาย แล้วลุงหมอผันก็อธิบายให้หลานฟังเพิ่มเติมว่า เห็ดแสงเป็นเห็ดเรืองแสงชนิดหนึ่งจะเกาะอยู่ตามตอไม้ผุกลางป่าเวลาเก็บจะต้องไปเก็บในเวลากลางคืนเท่านั้นกลางวันเก็บไม่ได้และปีหนึ่งปีหนึ่งจะเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวเท่านั้นช่วงปลายฝนต้นหนาว มันอยู่ไกลไหมครับตา ก็ไกลอยู่ต้องค้างคืนในป่าแถวแถวห้วยซับตะเคียน แล้ววันรุ่งขึ้นสองตาหลานก็ต่างสะพายเป้สะพายย่ามใบใหญ่คนละใบใส่เสบียงกรังมีดคมคนละเล่มหมวกผ้าขาวม้ามุ้งบางๆกันยุงมุ่งหน้าเข้าป่าด้วยกันทันที ลุงหมอผันสะพายปืนลูกซองเดี่ยวไปด้วยกระบอกหนึ่งเอาติดตัวไปทุกๆครั้งเวลาเข้าป่าด้วยคิดว่าหากเจอสัตว์ร้ายก็จะได้เอาปืนไว้ป้องกันตัวยิงขับไล่ไม่ให้พวกมันเข้ามาใกล้ เข้าป่ามีปืนก็อุ่นใจจึงสะพายไปด้วยทุกครั้งแต่ก็ไม่เคยได้ยิงอะไรสักทีเพราะไม่เคยมีเหตุการณ์ร้ายใดๆคนต่างวัยทั้งสองเดินกันไปตามเส้นทางในป่าดงพญาไฟแล้วเลี้ยวลัดขึ้นสู่สันเขาสูงซึ่งเป็นป่าเขาต้นน้ำลำห้วยซับตะเคียน ป่าลำห้วยซับตะเคียนดงพญาไฟเป็นป่าดิบชื้นมีสมุนไพรที่สำคัญเกิดอยู่มาก เดินกันมาจนเที่ยงวันก็บรรลุถึงจุดหมายแห่งการเดินทางอันยาวนานและเหน็ดเหนื่อยแห่งนั้น นั่นต้นตะเคียนทองนั่นต้นอินทนิลน้ำนั่นต้นสมอไทย ลุงหมอผันชี้บอกหลานชายให้เรียนรู้ตามขณะเดินไปในป่า แสงแดดยามเที่ยงส่องลอดลงมาจากยอดไม้สองตาหลานผู้กลมเกลียวสมัครสมานนั่งกินข้าวมื้อกลางวันด้วยกันที่ริมห้วยเสียงนกป่าเริงร้องก้องทั้งนกโพระดกนกตีทองนกกระถัวสารพัดนกในพงไพรส่งเสียงดังเส่งแซ่สนั่นมา อยู่ที่ไหนละตาเห็ดแสงผมยังไม่เห็นเลย ชะเอมถามเหลียวมองไปรอบๆแถวนี้แหละเดี๋ยวเราเดินเลาะริมห้วยสังเกตดูโคนไม้ต่อไม้ผุๆจะเห็นมีดอกเห็ดขึ้นเกาะอยู่ตาดูแป๊บเดียวก็รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ อิ่มข้าวแล้วก็ต่างเดินตามกันไปเหลียวซ้ายแลขวาพักใหญ่ต่อมาลุงหมอผันก็หยุดเดินพูดว่า ป่าแถวนี้แหละเรียกว่าซับตะเคียนปลายฤดูฝนต้นฤดูหนาวมักจะมีเห็ดแสงงอกขึ้นมาเสมอๆตารู้ตาจำได้ ทำไมตารู้ รู้สิปู่ทวดตาทวดเคยบอกเคยสอนไว้ตาก็จดจำสังเกตเอาคืนนี้เอ็งคอยดูก็แล้วกัน แล้วสองตาหลานก็ช่วยกันขัดห้างบนคาคบไม้ตะแบกใหญ่พอเป็นที่พักนอนหลบภัยจากสัตว์ร้ายยามค่ำคืน ขัดห้างเหมือนพวกพรานเลยนะตา ใช่กลางป่ากลางดงอย่างนี้เราต้องไม่ประมาทแต่ก่อนตามาคนเดียวตาก็ขัดห้างไม่นอนบนพื้นดินหรอกต้องป้องกันไว้ก่อนของดีมันก็หายากพบยากอย่างนี้แหละลูกเอ้ย ทำห้างเสร็จแล้วก็ทำคบเพลิงเตรียมไว้อีกหลายอันสำหรับส่องสว่างในเวลากลางคืน แล้วยาอยู่ตรงไหนละตา เจ้าชะเอมหลานชายถามอีกเพราะยังไม่เคยรู้และยังไม่เคยเห็นแหล่งกำเนิดของเจ้าเห็ดยาชนิดนี้ ต้องรอให้มืดก่อนตอนกลางวันมองไม่เห็นมันหรอก ครั้นพอพลบค่ำลุงหมอผันกับหลานก็ช่วยกันก่อกองไฟขึ้นกองหนึ่งใต้โคนไม้ จากนั้นก็พากันปีนขึ้นไปยังห้างซึ่งขัดทำไว้บนต้นตะแบกพอตะวันตกดินป่าซับตะเคียนก็มืดลงอย่างรวดเร็วมีแต่ความมืดดำช่วยกันมองหานะเดี๋ยวมันก็จะมีแสงเรืองๆปรากฏขึ้นมาสังเกตไม่ยากหรอก บอกแล้วก็พากันเหลียวมองไปในบริเวณป่ารอบด้าน สายลมเย็นพราวพัดมา กลิ่นดอกไม้ป่าที่บานในเวลากลางคืนรวยรินกลิ่นหอมฟุ้งมาตามกระแสลม เจ้าชะเอมอ้าปากหาวขณะนั่งเอนหลังพิงหลังของตา พอตาได้ยินก็พูดว่า อะไร ไม่ทันจะ2 ทุ่มก็ง่วงแล้วเหรอเจ้าชะเอมก็หุบปากหัวเราะอายๆมองลงไปทางป่าข้างล่าง แล้วทันใดนั้นก็ได้เห็นภาพประหลาดบางอย่างปรากฏเกิดขึ้นอย่างน่าพิศวง โโอ้ นั่น อะไรกันนั่น ท่ามกลางความมืดนั้นมีแสงเรืองๆสว่างพราวเป็นประกายแสงบังเกิดขึ้นให้เห็นได้อย่างชัดเจน ตา นั่นนั่นเห็นไหมผมเห็นแล้วอยู่ตรงนั้น เจ้าชะเอมอุทานร้องอย่างตื่นเต้นน่าประหลาดเหลือเกินแสงเรืองๆที่เห็นเป็นพุ่มนั้นไม่ได้มีอยู่ที่เดียวแต่ห่างออกไปไม่ไกลก็ปรากฏให้เห็นอีก 2-3 แห่ง นั่นละนั่นละใช่แล้วนั่นคือเห็ดแสงลงไปเก็บกันเอาย่ามสะพายไปค่อยๆปีนลงนะระวังด้วยนะลูก แสงไฟที่ก่อไว้ยังไม่ดับพอลงมาถึงพื้นดินแล้วก็เติมฟืนเข้าไปอีกจนไฟลุกจ้าสว่างไสวลุงหมอผันจุดคบเพลิงเดินนำหน้าหลานตรงไปยังจุดที่เห็นเห็ดไฟส่งแสงเรืองๆเป็นสีนวลราวกับแสงจันทร์อยู่ตรงนั้นเมื่อไปถึงก็พบว่ามันพากันงอกเกิดเกาะอยู่กับตอไม้ตะเคียนผุตั้งแต่โคนจนถึงปลาย ซึ่งสูงจากพื้นประมาณ2 เมตร เห็ดแต่ละดอกสว่างพราวพรายมีแสงส่องออกมาได้อย่างน่าพิศวง ลุงหมอผันปักคบเพลิงลงดินแล้วก็ประนมมือก้มหัวน้อมไหว้เอ่ยพูดต่อหน้าตอตะเคียนซึ่งมีเห็ดแสงงอกอยู่ขึ้นว่า เจ้าป่าเจ้าเขาเอ่ยลูกขออนุญาตเอาเห็ดยานี้ขอเก็บเห็ดยากลับไปบ้านขออย่าให้มีโทษขออย่าให้มีภัยใดๆลูกขออนุญาตนะเจ้าป่าเจ้าเขาเอ่ย ขออนุญาตแล้วก็หันมายังหลานชายพูดบอกว่า ค่อยๆดึงลูกค่อยๆดึง ลุงหมอผันบอกหลานแล้วก็ดึงให้ดูเป็นตัวอย่าง ดึงออกมาได้แล้วก็ใส่ลงในย่ามช่วยกันเก็บพักเดียวก็ได้มากเพียงพอกับความต้องการ ตรงโน้นก็ยังมีอีกตาดูสิสวยจังเลย เจ้าชะเอมพูดอย่างตื่นเต้นที่ได้เห็นเห็ดเรืองแสงในดงลึกเป็นครั้งแรกในชีวิต เหมือนพุ่มไฟเลยนะตาชะเอมพูดอีกอย่างตื่นตะลึง ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขาขอบคุณผู้ปกปักรักษาลูกจะขอเอาเห็ดแสงนี้ไปทำยาเพื่อช่วยรักษาคนเจ็บคนป่วย ลุงหมอผันยกมือประนมไหว้พูดบอกอีกแล้วถือคบเพลิงเดินกลับไปยังต้นตะแบกใหญ่อันเป็นที่พักพิง ให้หลานปีนขึ้นไปก่อนแล้วตัวเองก็ค่อยๆปีนตามขึ้นไปในภายหลัง พอขึ้นไปบนห้างได้แล้วก็ต่างพูดบอกกันและกันอย่างดีใจ ได้เยอะใช้ประกอบยาได้ทั้งปีเชียวละ ประหลาดจังเลยนะตา เห็ดแสงผมเพิ่งเคยเห็น นี่ละของดีของวิเศษเป็นตัวยาผสมยาอื่นๆรักษาโรคได้หลายโรคมีผลชะงัดดีทีเดียวเอาย่างไฟให้สุกเสียก่อนจึงใช้ได้แล้วเดี๋ยวกลับไปตาจะสอนวิธีทำให้ ดับคบเพลิงแล้วก็บอกหลานให้ไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอนตามที่เคยสั่งสอนอบรมมาตั้งแต่ตอนเล็กๆบทสวดของลุงหมอผันที่สอนหลานเป็นบทสั้นๆที่ขึ้นต้นว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ พากันกราบพากันไหว้พระดังนั้นแล้วก็พากันล้มตัวลงนอนในมุ้งเล็กๆที่กางคลุมไว้ แคร่ห้างบนกิ่งตะแบกไม่กว้างนักแต่ก็พอนอนเหยียดขาได้อย่างสบาย รอบๆตัวมีแต่ความมืดยกเว้นย่ามใบใหญ่ที่บรรจุเห็ดแสงเท่านั้นที่ยังคงมีแสงนวลสว่างเรืองกระจ่างตาปรากฏให้เห็นอยู่ท่ามกลางความมืดมนเจ้าชะเอมลุกขึ้นหยิบดอกเห็ดดอกหนึ่งออกมาจากย่ามเอามาวางไว้ข้างๆลำตัวแสงของมันสว่างเรืองๆโพลงอยู่ราวกับหลอดไฟแต่ไม่มีความร้อนและไม่ลุกไหม้แล้วทั้งสองก็หลับไหลกันไปท่ามกลางบรรยากาศกลางดงริมห้วยซับตะเคียนอันเยือกเย็น เวลาผ่านไปผ่านไปจนดึกสงัดดวงดาวระยิบระยับอยู่บนฟากฟ้าส่องแสงเป็นประกายลอดผ่านกิ่งใบตะแบกลงมาเห็นวิบวิบวับวับ เจ้าชะเอมพลิกตัวลืมตาตื่นมองไปทางย่ามใบใหญ่ซึ่งบรรจุเห็ดแสงแขวนห้อยไว้เมื่อตอน2 ทุ่ม เขาได้เห็นว่าแสงเรืองๆสว่างนวลจ้านั้นอ่อนแสงลงแล้วไม่สว่างเหมือนเดิม ส่วนเห็ดดอกหนึ่งที่วางไว้ข้างตัวก็ริบหรี่โรยราแสงลงเช่นกัน แปลกจังเห็ดที่เก็บมากำลังพากันอับแสง เด็กหนุ่มค่อยๆลุกนั่งมองไปทางแดนป่ามืดทางทิศที่มีเห็ดเรืองแสงอีกหลายจุดเกิดอยู่เขาได้เห็นว่าพวกมันยังคงสว่างโพลงนวลใยอยู่ดังเดิมและคล้ายจะยิ่งส่องสว่างมากขึ้นไม่โรยรา เด็กหนุ่มจึงรู้ด้วยปัญญาว่าเห็ดที่เก็บมานั้นแสงหายหรี่ลงก็คงจะเป็นเพราะพวกมันตายแล้วหลุดขาดจากต้นจากตอส่วนที่ยังคงอยู่บนตอตะเคียนในความมืดนั้นยังมีชีวิตอยู่จึงยังคงมีประกายแสงเจิดจ้าดังเดิม เด็กหนุ่มล้มตัวลงนอนหลับตาแต่ทันใดนั้นก็ต้องลืมตาขึ้นมาอีกเพราะได้ยินเสียงบางสิ่งบางอย่างที่ไม่คุ้นชินดังแว่วลอยตามลมมาในความมืด มันเป็นเสียงคล้ายนกบางชนิดกระพือปีกดังวนเวียนไปมาอยู่บนยอดไม้ พึบพับ พึบพับ พึบพับบัดเดี๋ยวเดียวก็กรีดร้องเสียงดังแหบพร่าฟังแล้วเกิดความสะดุ้งกลัวขวัญหาย ตา ตา เจ้าชะเอมจับแขนตาเขย่าเสียงนกกลางคืนตัวนั้นดังขึ้นอีกลุงหมอผันครั้นรู้ตัวแล้วก็ลุกขึ้นมาปลอบหลานว่า เสียงนกแสกลูกเสียงนกแสกไม่ต้องกลัว แต่เจ้าชะเอมก็ยังคงกลัวเพราะนกในความมืดตัวนั้นยังคงร่อนร้องครู่ต่อมามันก็เงียบหายไป ป่าห้วยซับตะเคียนสงบสงัดวิเวกวังเวงยะเยือกเย็นแล้วทันใดนั้นก็มีเสียงบางสิ่งบางอย่างดังมาอีกเป็นเสียงคล้ายคนคุยกันดังแว่วมาแต่ไกลๆในความมืด สองตาหลานใจเต้นระทึกเดี๋ยวมองไปทางทิศที่มีเสียงนั้นดังแว่วมา แล้วคนทั้งสองก็ได้เห็นกลุ่มคนหลายคนกำลังเดินตามกันมาอย่างต้นไม้ที่พวกเขาขัดห้างอยู่ ตา ตา มีคนมา คนที่ไหนก็ไม่รู้ เจ้าชะเอมกระซิบเสียงสั่นระรัวฝ่ายลุงผันเมื่อเห็นดังนั้นก็กระซิบบอกหลานชายขึ้นว่า อย่าพูดอย่าเสียงดังนะเงียบไว้ เจ้าชะเอมใจเต้นโครมครามตาเบิ่งจ้องลงไปยังกลุ่มคนกลุ่มนั้นที่กำลังเดินใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา พวกเขามาหาเห็ดแสงหรือเปล่าตา พวกเขามาหาเห็ดหรือเปล่าเจ้าชะเอมกระซิบถามอีกแต่ตาไม่ตอบจุปากเบาๆให้อยู่ในความเงียบ คนประหลาดในความมืดนั้นพากันเดินมาหยุดอยู่ใต้โคนต้นตะแบกแล้วพากันนั่งล้อมรอบกองไฟที่เหลือเพียงแสงริบหรี่ใกล้จะดับบางคนเอาฟืนยัดเติมเข้าไปแล้วเขี่ยเป่าเสียงดังฟูดฟาดบัดเดี๋ยวเดียวเท่านั้นไฟก็ลุกโพลงขึ้นเจิดจ้าส่องให้เห็นรูปร่างหน้าตาของพวกเขาได้ชัดเจนคนเหล่านั้นมี5 คนเป็นชายล้วนรูปร่างสูงใหญ่ล่ำสันสวมชุดดำทั้งชุด หน้าดำตัวดำนั่งล้อมรอบกองไฟ เจ้าชะเอมเห็นแล้วก็แทบจะขาดใจรู้ได้ทันทีว่าคงไม่ใช่คนธรรมดาเพราะแต่ละคนนั้นตัวใหญ่ผิดมนุษย์มนาอีกทั้งดวงตาก็สะท้อนแสงววับวาวราวกับดวงตาของภูตผี ด้วยความกลัวสุดชีวิตเจ้าชะเอมก็ครางขึ้นอย่างลืมตัวว่า ตา ตา ทันทีที่เสียงเจ้าชะเอมดังขึ้นผีป่าในชุดดำทั้งห้าก็แงนหน้าขึ้นจ้องมองมาบนคาคบไม้ ซึ่งสองตาหลานนั่งตัวสั่นเทากันอยู่ พวกมันไม่พูดไม่แสดงอาการหลอกหลอนมีแต่สายตาที่น่าสะพรึงกลัวเท่านั้นที่จ้องเป๋งมาตลอดเวลาลุงหมอผันได้สติก็รีบยกมือขึ้นน้อมประนมก้มหน้าพูดบอกด้วยเสียงสั่นๆประหวั่นพรั่นพรึงว่า ท่านเจ้าป่าท่านเจ้าเขาผู้ปกปักรักษาทั้งหลาย ลูกกับหลานชายขอแสดงความเคารพและขอความเมตตาลูกกับหลานพากันมาหาเห็ดยาเพื่อเอาไปปรุงยารักษาคนเจ็บคนป่วยไม่ได้มีเจตนามารบกวนลบหลู่ลูกขอคารวะขอทำความเคารพท่าน ขอท่านเจ้าป่าเจ้าเขาผู้ปกปักรักษาทั้งหลายจงเมตตาให้ความคุ้มครองลูกและหลานชายด้วยเถิดได้โปรดเมตตาเถิด ลุงหมอผันพูดแล้วก็น้อมไหว้ก้มหัวประหลกประหลกอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าครู่ต่อมาพวกผีป่าหน้าดำตัวดำทั้งห้าตนนั้นก็พากันลุกขึ้นยืนมันพยักหน้าให้กันและกันจากนั้นก็เดินตามกันไปในความมืดใต้แสงจันทร์แรมห่างออกไปห่างออกไปจนลับไปจากสายตา ลุงหมอผันพูดเสียงสั่นๆปลอบหลานชายขึ้นว่า ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวพวกท่านพากันมาถามไถ่มาทักทายเราเท่านั้นไม่ได้มาทำอันตรายใดๆหรอก ตาบอกท่านแล้วไหว้ท่านแล้วท่านก็รับรู้แล้วจึงพากันกลับไป เจ้าชะเอมกลัวแทบขาดใจพูดอะไรไม่ออก นอนเถอะชะเอมเอ้ยนอนเถอะ พูดแล้วก็เอามือกดตัวหลานซึ่งสั่นเทาปานลูกนกให้ล้มตัวลงนอน พอหลานนอนแล้วลุงหมอผันก็ประนมมืออีกหันไปพูดพึมพำบอกภูตผีป่าห้วยซับตะเคียนทั้งห้าตนนั้นอีกว่า เจ้าป่าเจ้าเขา ผู้ปกปักรักษาเอ๋ยได้โปรดเมตตาขอได้โปรดเมตตาพูดบอกดังนั้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ล้มตัวลงนอนตัวสั่นภาวนาอยู่ในใจว่า พุทโธ พุทโธจนหลับไปด้วยความง่วงงุน รุ่งเช้าตะวันขึ้นก็พากันลงมาจากคาคบไม้เดินลัดป่ากลับบ้าน เจ้าชะเอมซึ่งหายกลัวบ้างแล้วก็ถามขึ้นอีกว่า ตาครั้งก่อนๆที่ตามาเอาเห็ดยาเนี้ยผีห้าตนนั้นเคยปรากฏให้เห็นบ้างไหม อ๋อพวกเขามากันทุกครั้งนั่นแหละพอเขามาตาก็กราบไหว้บอกกล่าวเขาทุกครั้งอย่างที่หลานเห็น พวกเขาก็ไม่ว่าอะไรไม่ทำอะไร พอตากลับไปตาก็จะทำบุญอุทิศให้พวกเขาทุกๆครั้ง ชะเอมเอ้ยจำไว้นะต่อไปหากตาแก่มากมาเองไม่ไหวหรือว่าตาตายจากไปแล้ว เวลาเองมาเอาเห็ดยาเองก็จงทำอย่างที่ตาทำขอให้มีความอ่อนน้อมอ่อนโยนไหว้บอกกล่าวพวกเขาอุทิศบุญให้พวกเขาพวกเขาก็จะเมตตากรุณาไม่ทำอันตรายใดๆ จำไว้นะชะเอมเอ้ย ครับตาผมจะจำไว้ครับ เจ้าชะเอมคนดีตอบรับ แล้วก้าวเท้าตามหลังตาซึ่งเป็นสุดยอดแห่งหมอยาออกจากห้วยซับตะเคียนดงพญาไฟอันลี้ลับแห่งนั้นทันที